สวัสดีครับผมทนายเดชาวันนี้เป็นวันนัดชี้ชะตาตัดสินพลเอกประยุทธ์ว่าที่ผ่านมาเป็นนายกมาครบแปดปีหรือยังนะครับความเป็นนายกรัฐมนตรีจะสิ้นสุดหรือไม่วันนี้มาลุ้นกัน แต่ถ้าดูจากคดีที่ผ่านๆมาพลเอกประยุทธ์นั้นที่มีคดีความในชั้นศาลชนะทุกคดี ถ้าดูจากฟอร์มการชกที่ผ่านมาแล้วนะส่วนตัวก็ดูแล้วว่าพลเอกประยุทธ์น่าจะชนะคดีนะแต่คดีนี้เป็นคดีสำคัญก็ไม่รู้ว่าพลเอกประยุทธ์จะรอดหรือไม่อย่างไรแต่ถ้าดูจากการชกไฟที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะถูกใครดำเนินคดีนะท่านนายกก็ชนะมาตลอดนะครับแต่ไฟนี้เป็นไฟสำคัญนะครับอ่าอาจจะเรียกว่าเป็นแมตช์หยุดโลกก็ได้นะครับดูกันต่อไปนะประยุทธ์จะรอดไหมครับนะติดตามกันครับบ่ายสามนะครับการวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาลนี่ก็ต้องห้ามนะฮะถ้าไปด่าศาลเสียหายเดี๋ยวก็จะมีโทษละเมิดอำนาจศาลก็นะก็ขอให้เป็นไปตามพยานหลักฐานเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามด้วยความเป็นธรรมก็แล้วกันติดตามกันต่อไปครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ทนายเดชาด้วยจุกรูจุกรู